สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับในช่วงห้องเรียนออนแอร์กับวิชาเคมีนะครับโดยมีผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพร้อมพงศ์เพียรพินิจธรรมนะครับจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับมาเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับวิชาเคมีนะครับวันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับบทเรื่องแก๊สนะครับก็ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้รู้แล้วว่าแก๊สเนี่ยเป็นหนึ่งในสามสถานะหลักนะครับของสสารนะครับมี รูปร่างไม่คงที่มีปริมาตรเปลี่ยนแปลงตามภาชนะบรรจุนะครับแล้วก็มีกฎมีทฤษฎีจลน์ที่ใช้อธิบายพฤติกรรมของแก๊สอยู่นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้กับกฎข้อแรกนะครับก็คือเอ่อได้กฎของบอยส์นะครับซึ่งเป็นกฎที่อธิบายความสัมพันธ์ของแก๊สนะครับคืออธิบายเกี่ยวกับความดันกับปริมาตรนะครับโดยปริมาตรเนี่ยจะแปรผกผันกับความดันนะครับนั่นเองวันนี้เราก็จะมา คุยกันกับกฎอื่นๆของสมบัติของแก๊สต่อนะครับกฎข้อถัดไปนะครับก็คือกฎของชาลส์นะครับตัวกฎของชาลส์เนี่ยจะอธิบายถึง ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมินะครับ V กับ T นั่นเองนะครับ โดยการทดลองที่ ใช้ในการอธิบายเรื่องกฎของชาลส์เนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับก็คือจะมีหลอดแก้วหนึ่งหลอดนะครับแล้วก็ภายในหลอดแก้วก็จะบรรจุแก๊สเอาไว้นะครับจากนั้นก็มีมีตัวจุกตรงนี้นะเป็นเป็นเป็น mercury plug ก็คือเป็นเป็น เป็นปรอทนะครับที่มันสามารถหยอดลงไปแล้วก็ให้มันเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับตามตามแนวท่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวหลอดแก๊สเนี่ยนะครับไป แช่ลงไปในน้ำนะครับแช่ไปในน้ำแช่ไปในน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยช่วยถ่ายเทอุณหภูมิไปยังหลอดแก้วนะครับโดยหากเราเติมน้ำแข็งลงไปนะครับอุณหภูมิน้ำก็จะลดลง อุณหภูมิน้ำก็จะลดลงนะครับ เราก็จะพบว่าตัว ตัว mercury plug ตรงนี้นะครับก็จะหดต่ำลงพูดง่ายๆก็คือปริมาตรของแก๊สมันลดลงนะปริมาตรของแก๊สมันลดลงนะครับตรงนี้แต่หากเราเอาขดลวดความร้อนใส่ลงไปแล้วก็ให้ความร้อนอุณหภูมิมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเราก็จะพบว่า mercury plug ตรงนี้ก็จะขยับขึ้นนะครับ ขยับขึ้นไอ้จุก mercury เนี่ยก็จะขยับขึ้นนั่นแปลว่าปริมาตรแก๊สข้างในมันขยายตัวนะครับแก๊สข้างในมันขยายตัวมีปริมาตรมากขึ้นนั่นเองดังนั้นจากความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยตัวชาลส์เองก็บอกว่าแปลว่าอุณหภูมิกับปริมาตรสัมพันธ์กันโดย ปริมาตรแปรผันตามอุณหภูมิเมื่อมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้นโดยทำการทดลองที่ปริมาตรที่ที่อุณหภูมิต่างๆนะครับแล้วก็ให้แกน y เป็นปริมาตรแล้วก็แกน x เป็นอุณหภูมินะครับถ้าทำการทดลองในหน่วยขององศาเซลเซียสเนี่ยเราก็จะพบว่า เราก็จะได้กราฟเส้นตรงเมื่อเราเปลี่ยนอุณหภูมินะครับแต่ว่าหากเราลองเปลี่ยนความดันแล้วก็เปลี่ยนจำนวนโมล ตัวความชันเหล่านี้มันก็เปลี่ยนตามไปเรื่อยๆเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่า เราเราจะพบว่า มันเป็นเส้นตรงก็จริงแต่สมการเส้นตรงมันคือ y เท่ากับ mx บวก c ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาไปคิด ไปคิดให้ y เป็น v แล้วก็ x เป็น t นะ y เป็น v แล้วก็ x เป็น t เนี่ยมันจะได้สมการเส้นตรงแล้วมันจะติดค่าคงที่ c อยู่ตัวหนึ่ง นะมันทำให้การคำนวณไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแต่เขาพบว่าหากทำการต่อกราฟออกไป ต่อกราฟออกไปเรื่อยๆ ต่อกราฟออกไปเรื่อยๆนะครับต่อทุกกราฟออกไปทุกที่ทุกความดันแล้วก็ทุก จำนวนโมล เราพบว่ากราฟเนี่ยมันจะไปตัดอยู่ที่ค่าค่าหนึ่ง ก็คือลบสองร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียส ซึ่งค่าค่าเนี่ยภายหลังก็ถูกกำหนดให้เป็นศูนย์เคลวินเป็นศูนย์เคลวินแล้วก็กำหนดหน่วยใหม่ขึ้นมาเรียกว่าหน่วยเคลวิน นะครับกำหนดหน่วยใหม่หน่วยอุณหภูมิใหม่ขึ้นมาเรียกว่าหน่วยเคลวินโดยหน่วยเคลวินเนี่ยมีความเจ๋งตรงที่ว่า จุดตัดของทุกกราฟเนี่ยมันไปตัดกันที่ศูนย์เคลวินพอดี พอมันตัดกันที่ศูนย์เคลวินพอดีมันเกิดเป็นอะไรขึ้นครับ มันก็แปลว่าเส้นตรงทุกเส้นมันจะเขียนอยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx ครับ ก็คือไม่มีเทอม c เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วดังนั้นก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของความสัมพันธ์ v กับ t ได้ก็คือ v ส่วน t จะเท่ากับ k คือเข้ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง ครับเข้าค่าคงที่ค่าหนึ่ง พอมันเข้าคงที่ค่าคงที่ค่าหนึ่งก็ทำเหมือนกับกฎของ Boyle ครับก็คือ v หนึ่งส่วน t หนึ่งเท่ากับ v สองส่วน t สอง เท่ากับ k คือ v หนึ่งส่วน t หนึ่งเท่ากับ k เท่ากับ v สองส่วน t สองนั่นเองก็เลยลดรูปเหลือเป็น v หนึ่งส่วน t หนึ่งเท่ากับ t สองส่วน t สอง แปลว่าถ้าหากเรารู้ปริมาตรที่หนึ่งอุณหภูมิที่หนึ่งและรู้อุณหภูมิที่สองเราสามารถหาปริมาตรที่สองได้ลองดูตัวอย่างแก๊สไนโตรเจนปริมาตรยี่สิบลิตรนะครับที่อุณหภูมิสามร้อยหกสิบสามเคลวินเมื่อทำให้อุณหภูมิลดลงเป็นสองร้อยสี่สิบสองเคลวินโดยความดันของแก๊สไม่เปลี่ยนแปลงปริมาตรสุดท้ายของแก๊สจะเป็นเท่าใดนะครับก็ อันนี้เนี่ย ที หนึ่ง ก็จะเป็นสามร้อยหกสิบสามเคลวิน วี หนึ่ง คือยี่สิบลิตร ที สอง คือสองร้อยสี่สิบสองเคลวินอยากรู้ วี สอง หรือปริมาตรของแก๊สใหม่ว่าเป็นเท่าใด นะครับก็ใช้ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง ได้ยี่สิบลิตรหารด้วยสามร้อยหกสิบสามเคลวินเท่ากับ วี สอง ส่วนด้วยสองร้อยสี่สิบสองเคลวินนะครับก็ วี สอง จะได้ยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบสองหารด้วยสามร้อยหกสิบสามจะได้ สิบสามลิตรก็จะเห็นว่าปริมาตรเนี่ยมันหดตัวลงนะปริมาตรมันหดตัวลงคือพอเราเพิ่ม พอเราลดอุณหภูมิพอเราลดอุณหภูมิแก๊สก็หดตัวลงจาก ยี่สิบ ลิตร ก็เหลือเพียงแค่ สิบสาม ลิตรเท่านั้น อันนี้ก็คือกฎของชาลส์นะครับ แล้วก็หลังจากกฎของชาลส์เนี่ยนะครับ เนื่องจากกฎของบอยส์พูดถึง V กับ P กฎของชาลส์พูดถึง V กับ T นะครับ ดังนั้นเราเอา V T P เนี่ยมารวมกัน เราจะเรียกว่าเป็นกฎรวมแก๊สนะครับ กฎรวมแก๊สคือ V แปรผันกับ T ส่วน P นั่นเอง คือ V แปรผันตรงกับอุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิเพิ่ม V เพิ่ม แต่แปรผกผันกับ P เมื่อ P เพิ่ม V ลด โดยพิจารณาจาก V แปรผันกับ หนึ่ง ส่วน P นะครับ แล้วก็ V แปรผันกับ T แล้วก็จะได้ว่า V แปรผันกับ T ส่วน P นะครับ หรือ V เท่ากับ K คูณ T ส่วน P นั่นเองนะครับ ก็จะได้ว่าเป็น V เท่ากับเอ่อ พี วี ส่วน T นะครับ อันนี้นะครับ พี วี ส่วน T เท่ากับ K นะครับ เท่ากับ K ดังนั้นหากเรามีสภาวะที่ หนึ่ง และสภาวะที่ สอง คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ที หนึ่ง พี สอง วี สอง ที สอง เราจะได้ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง ก็สามารถเอาไปใช้หา สมบัติของแก๊สที่สภาวะที่ระหว่าง สอง สภาวะได้นะครับ ลองดูตัวอย่างแก๊สชนิดหนึ่งมีปริมาตร สิบ ลิตร อ่า สิบ ลิตร อันนี้คือ วี หนึ่ง ละ ที่ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม อันนี้คือ พี หนึ่ง นะครับ อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส อันนี้คือ ที หนึ่ง นะครับ ถ้าแก๊สชนิดนี้มีปริมาตรและความดันเปลี่ยนไปเป็น สิบห้า ลิตร อ่า ก็คือ วี สอง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดก็คือ พี สอง นะครับ แล้วก็ตามลำดับจงหาอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปในหน่วยองศาเซลเซียส ระวังให้ดีนะครับ โจทย์พูดถึงหน่วยองศาเซลเซียส แต่ว่ากฎของชาลส์ก็เราก็กฎรวมแก๊สเนี่ยใช้หน่วยเป็นเคลวิน ดังนั้นตอนแรกศูนย์องศาเซลเซียสก็ต้องแปลงเป็นเคลวินก่อน แล้วพอคำนวณได้เสร็จสุดท้ายได้กี่เคลได้กี่เคลวินก็ต้องแปลงกลับเป็นองศาเซลเซียสด้วยนะครับ ดังนั้นได้ พี หนึ่ง เป็น หนึ่ง เอ ที เอ็ม พี สอง เป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด วี หนึ่ง เป็น สิบ ลิตร วี สอง เป็น สิบห้า ลิตร ที หนึ่ง เป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน ที สอง เป็นเท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับ ก็ เอ่ออย่างแรกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด ตัวนี้ต้องแปลงให้เป็นหน่วย เอ ที เอ็ม นะเพื่อให้มัน คำนวณได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราควรจะคำนวณ พี หนึ่ง และ พี สอง ด้วยหน่วยเดียวกันนะครับ ดังนั้นก็เปลี่ยนจาก เอ ที เอ็ม เอาเปลี่ยนจากมิลลิเมตรประหลอดตัวนี้ให้กลายเป็น เอ ที เอ็ม ให้เหมือนกับข้างบนซะนะครับ ก็จะได้ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง นะครับ ก็แทนค่าเข้าไป พี หนึ่ง คือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม วี หนึ่ง คือ สิบ ลิตรนะครับ ที หนึ่ง คือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน พี สอง คือ สอง เอ ที เอ็ม วี สอง คือ สิบห้า ลิตร แล้วก็ ที สอง คือยังไม่รู้นะครับ ก็จะได้ ที สอง เท่ากับ สอง เอ ที เอ็ม คูณด้วย สิบห้า ลิตร คูณด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน หารด้วย หนึ่ง เอ ที เอ็ม หารด้วย สิบ ลิตร เท่ากับ แปดร้อยสิบเก้า เคลวิน แต่ว่าโจทย์ไม่ได้อยากรู้คำตอบในหน่วยของเคลวิน โจทย์อยากรู้คำตอบในหน่วยของเซลเซียสนะครับ ก็ต้องไม่ลืมทำการแปลงหน่วยตรงนี้ให้เป็นหน่วยของเซลเซียสด้วย โดยการเอา แปดร้อยสิ สิบเก้า ลบด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสาม ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบหก องศาเซลเซียสนั่นเองครับตรงนี้ สัญลักษณ์ตรงนี้เกินครับ ทึบทึบทึบเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบหก องศาเซลเซียสก็อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของคำถามข้อนี้ว่าอุณหภูมิเป็นเท่าใดนะครับก็คือจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเป็น ห้าร้อยสี่สิบหก องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ ลองดูกฎข้อถัดไปนะครับก็คือตัวกฎรวมแก๊สเนี่ยจะต้องมีจำนวนโมลเท่ากันคือมีจำนวนโมลเท่าเดิม โดยที่ปริมาตรเปลี่ยนความดันเปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยนครับแต่ว่ามันมีกฎอีกข้อหนึ่งที่สามารถใช้อธิบายสมบัติของแก๊สที่สภาวะใดๆได้เลยเราเรียกว่าเป็นกฎแก๊สอุดมคติหรือ ideal gas law นะครับโดย ideal gas law เนี่ยมองว่าจาก P แปรผันกับ T ส่วน P และจาก V แปรผันกับ T ส่วน P แล้วเนี่ยนะครับเรายังรู้ว่า V แปรผันกับ N N คือจำนวนโมลครับแล้วก็ V คือปริมาตรพูดง่ายๆคือจำนวนโมลมากปริมาตรก็ใหญ่จำนวนโมลมากปริมาตรก็ใหญ่นะครับดังนั้นก็เลยรวมเอาสองกฎเนี่ยเข้าด้วยกันก็จะได้ V แปรผันกับ เอ็น ที ส่วน P นะครับหรือ V เท่ากับ R ตรงนี้คือค่าคงที่นะครับ เอ็น ที ส่วน P นั่นเองแล้วก็มีการกำหนดให้ R ตัวนี้เป็นเรียกว่าเป็นค่าคงที่ของแก๊สหรือ gas constant นะครับเป็น gas constant หรือค่าคงที่ของแก๊สนะครับ แล้วก็จัดรูปใหม่มันอยู่ในรูปที่ เรานิยมใช้กันก็คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ก็คือ P คือความดัน V คือปริมาตร N คือจำนวนโมล R คือ gas constant แล้วก็ T คือ temperature หากเรารู้ P รู้ V รู้ N รู้ R เราสามารถคำนวณหา T ได้ พูดง่ายถ้ารู้ตัวพารามิเตอร์ สี่ ตัว สาม ตัวที่เหลือ แล้วก็รู้ค่าคงที่ R ก็จะสามารถหาพารามิเตอร์ตัวสุดท้ายได้ว่ามีค่าเท่าไหร่นั่นเอง เพราะว่าแก๊สมันก็ เปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปขยายที่หนึ่งหุบจากปริหุบความดันลดลงไปเพิ่มปริมาตรแบบนี้นะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับก็ถ้ารู้พารามิเตอร์สามตัวกับค่าคงที่ก็จะทำให้รู้พารามิเตอร์ตัวสุดท้ายได้ ก็ทีนี้เนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าไอ้ค่าคงที่ R ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่นั้นก็เลยเริ่มลองโดยเอาแก๊สหนึ่งโมลมาคำนวณครับ แก๊สหนึ่งโมลที่ เอส ที พี มีปริมาตร ยี่สิบสองจุดสี่หนึ่งสี่ ลิตร อันนี้ความรู้นี้มาจากเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ว่าแก๊สหนึ่งโมลมีปริมาตรคงที่ ที่ เอส ที พี นะครับ ดังนั้นที่ เอส ที พี เนี่ยเรารู้อุณหภูมิแล้วก็รู้ความดันถูกไหมครับ ก็คือที่ศูนย์องศาเซลเซียสที่หนึ่งบรรยากาศ ดังนั้นเราลองเอาค่าตรงนี้มาใส่เข้ามาใน ideal gas law ดูครับ เราจะได้ว่า P คือหนึ่ง เอ ที เอ็ม V คือ ยี่สิบสองจุดสี่หนึ่งสี่ ลิตร ตัวนี้มาใส่ หนึ่งโมลมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ R คือสิ่งที่ยังไม่รู้ แล้วก็ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า เคลวินก็คือ ศูนย์ องศาเซลเซียส พอเอาค่าพวกนี้มาลองใส่แล้วก็คำนวณปุ๊บ เราจะพบว่าค่า R คือ ศูนย์จุดศู แปดสองศูนย์หก ลิตร เอ ที เอ็ม per mole per Kelvin นะครับ ย้ำนะครับค่า R แม้ว่าจะเรียกว่าเป็นค่าคงที่ก็ตามแต่ว่าค่า R อาจจะมีเลขได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับหน่วยที่เอามากำกับค่า R นั้น ศูนย์จุดศูนย์แปดสองศูนย์หก เป็นค่าคงที่ที่นิยมใช้มากในทางเคมีโดยจะต้องใช้หน่วยเป็นลิตร เอ ที เอ็ม per mole per Kelvin เท่านั้น และหากโจทย์เนี่ยให้ พารามิเตอร์ให้ค่าของพารามิเตอร์แต่ละ พารามิเตอร์มาด้วยหน่วยอื่นที่ไม่ใช่ลิตร เอ ที เอ็ม เคลวินโม ก็จะต้องแปลงให้เป็นหน่วยลิตร เอ ที เอ็ม เคลวินโมเสียก่อนจึงจะใช้ค่า R ค่านี้ได้ไม่ฉะนั้นการคำนวณจะผิด นะครับจำไว้นะค่า R ใช้ได้กับหน่วยเหล่านี้เท่านั้นเปลี่ยนหน่วยอื่นไม่ได้ถ้าโจทย์ระบุหน่วยอื่นมาจะต้องแปลงหน่วยอื่นเป็นหน่วยเหล่านี้เสียก่อนคือลิตร เอ ที เอ็ม เคลวินจึงจะสามารถทำการคำนวณได้ ลองดูตัวอย่างนะครับบรรจุแก๊สออกซิเจน ศูนย์จุดสามสอง กิโลกรัมให้มาเป็นกิโลกรัม ไว้ในถังเหล็กกล้าซึ่งมีปริมาตร แปดสิบสองจุดหนึ่ง ลิตร จงคำนวณความดันของแก๊สออกซิเจนในถังนี้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส เห็นไหมครับ ปริมาณสารเนี่ยจริงๆต้องเป็นโมลแต่ว่าดันให้มาเป็นกิโลกรัม อุณหภูมิต้องให้เป็นเคลวินแต่ว่าดันให้มาเป็นองศาเซลเซียสแปลว่าเราก็ต้องทำการแปลงหน่วยซะก่อนนะครับมวลของออกซิเจน ศูนย์จุดสามสอง กิโลกรัมก็มีค่าเทียบเท่ากับ สามร้อยยี่สิบ กรัม นะครับ เราก็ต้องแปลงหน่วยมวลตรงนี้นะครับหน่วยกรัมให้กลายเป็นโมลโมลของออกซิเจน สามร้อยยี่สิบ กรัมคิดเป็นกี่โมลก็หารด้วย molecular weight นะครับหรือ molar mass ตัวนี้ก็คือ สามสิบสอง กรัม per mole เพราะออกซิเจนคือ โอ สอง ใช่ไหม โอ หนึ่ง ตัวคือ สิบหก มี สอง ตัวก็คือคูณ สอง ก็คือ สามสิบสอง ก็เอา สามร้อยยี่สิบ กรัมหารด้วย สามสิบสอง กรัม per mole จะได้ สิบ โมล แปลว่าออกซิเจน ศูนย์จุดสามสอง กิโลกรัมเนี่ยเท่ากับ สิบ โมลนะครับ แล้วก็เอามาเข้าสูตรนะครับใช้กฎ Ideal Gas Law พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะครับ P จากโจทย์บอกว่าเป็นที่ ความดันที่อยากรู้นะครับ V คือปริมาตร แปดสิบสองจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเป็นเคลวินคือ ยี่สิบเจ็ด เคลวินเดี๋ยวจะต้องเอ่อยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเดี๋ยวจะต้องแปลงให้เป็นเคลวินนะครับก็จะได้ P เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ส่วน V นะครับ P เท่ากับ N คือ สิบ โมลจากตรงนี้นะครับ R คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองศูนย์หก ลิตร เอ ที เอ็ม per mole per Kelvin แปลว่าต้องต้องแปลงหน่วยอื่นให้เป็นหน่วยเหล่านี้ให้หมดนะครับ คูณ T T ตรงนี้นะครับก็คือ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสก็บวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสาม จะได้ สามร้อย เคลวินแล้วก็ V ตัวสุดท้ายก็คือลิตรนะครับก็คือลิตรคือ แปดสิบสองจุดหนึ่ง ลิตรตรงนี้ นะครับก็จะคำนวณได้ P ออกมาเท่ากับ สาม เอ ที เอ็ม สาม เอ ที เอ็ม ดังนั้น สาม เอ ที เอ็ม ก็คือความดันของแก๊สออกซิเจนในถังใบนี้ที่สภาวะนี้อุณหภูมินี้ปริมาตรนี้มวลเท่านี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีคิดมาถึงหัวข้อสุดท้ายของการเรียนเรื่องแก๊สกันก็คือเรื่องกฎการแพร่ผ่านของเกรแฮม กฎการแพร่ผ่านเป็นยังไง กฎการแพร่ผ่านเนี่ยจะอธิบายเมื่อนะครับเรามีมีภาชนะอยู่นะครับเรามีภาชนะบรรจุแก๊สอยู่ มีภาชนะบรรจุแก๊สอยู่แล้วเราก็เจาะรูเล็กๆบนภาชนะนั้นมีภาชนะบรรจุแก๊สอยู่นะครับแล้วเราก็เจาะรูเล็กๆบนภาชนะนั้น รูนั้นเล็กมากเพียงพอให้อนุภาคของแก๊สเนี่ย เคลื่อนที่ผ่านออกมาได้ทีละ อนุภาคหรือทีละโมเลกุลเท่านั้น ครับ เคลื่อนที่ผ่านออกมาได้ทีละอนุภาคหรือทีละโมเลกุลเท่านั้น แล้วก็ภายนอกข้างนอกเนี่ยเป็นสุญญากาศ เป็นสุญญากาศแปลว่ามีภาชนะบรรจุแก๊สอยู่เจาะรูไว้แล้วก็แก๊สเหล่านั้นวิ่งผ่านรูออกมาทีละอนุภาคไปสู่สุญญากาศนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า แพร่ผ่านก็คือการที่แก๊สลอดรูไปสู่สุญญากาศทีละอนุภาคหรือทีละโมเลกุลนะครับแต่มันก็มีอีกคำหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นการแพร่เฉยๆนะครับการแพร่การแพร่คือการที่อนุภาคของแก๊สเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งโดยไม่ถูกข้อกำหนดอย่างที่บอกมาเหมือนกรณีของการแพร่ผ่านนะครับ ทีนี้ไอการแพร่เนี่ยมันคำนวณยากมันก็เลยต้องมาเริ่มจากการคำนวณของการแพร่ผ่านก่อนนะครับโดยในการแพร่ผ่านเนี่ยเราพบว่ามันมีอัตราการแพร่ผ่านของแก๊สอยู่ ถ้าเรากำหนดให้อัตราการแพร่ผ่านของแก๊สมีตัวย่อเป็น R R เนี่ยจะแปรผกผันกับ molecular weight ของแก๊สหรือ R เนี่ยจะแปรผันกับหนึ่งส่วน square root m m เนี่ยคือ molecular weight ของแก๊สนั่นเองแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าแก๊สยิ่งมีขนาดใหญ่ หรือยิ่งมีมวลมากก็จะยิ่งวิ่งช้า ยิ่งวิ่งช้ามวลมากก็จะยิ่งวิ่งช้าอัตราก็จะน้อยถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดแก๊สเนี่ยตัวเล็ก M น้อย นะครับค่า R ก็จะสูงก็คือมีอัตราการแพร่ผ่านเยอะนะครับก็คือแก๊สก็จะวิ่งเร็วนั่นเองนะครับ ทีนี้โดยทั่วไปแล้วเรานิยมจะทำในลักษณะของการเปรียบเทียบแก๊สสองชนิดก็เอาเอาตัวสมสมการแปรผันเนี่ยนะครับมาแปลให้อยู่ในรูปสมการจะได้เป็น อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ square root เอ็ม สอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง นั่นเองก็คือเราสามารถเปรียบเทียบมวลของแก๊สสองชนิดได้ว่าแก๊สชนิดใดวิ่งเร็วกว่ากันเป็นอัตราเร็วเท่าไหร่นะครับ โดยภายหลังก็อนุโลมให้ใช้สูตรเนี่ยในการคำนวณการแพร่ ปกติได้นะครับในการแพร่ปกติก็ให้ใช้สูตรนี้ได้แม้ว่าสูตรนี้จะเป็นการแพร่ผ่าน ของเกรแฮมก็ตามเป็นการแพร่ผ่านคือแพร่ผ่านรูเล็กๆแต่ว่าก็ยอมให้ใช้สูตรเนี่ยในการคำนวณการแพร่ปกติได้เพราะว่าถือว่ามันไม่เบี่ยงเบนไปกว่ากันเท่าไหร่นัก นะครับลองดูตัวอย่างนะครับจงเปรียบเทียบอัตราการแพร่ผ่านของแก๊สไฮโดรเจนกับฮีเลียมที่อุณหภูมิและความดันเดียวกัน นะครับ ว่าเป็นยังไง เราพบว่าไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนตัวนี้เวลามันกลายเป็นแก๊สมันคือ เอช ทู ก็จะมี molecular weight เป็นสองนะครับในขณะที่ฮีเลียมเนี่ย เอช อี ตัวนี้นะครับ molecular weight จะเป็นสี่ เพราะนั้นมวลเป็นสองเท่านั่นเองหากอยากจะศึกษาอัตราการแพร่ผ่านนะครับก็ จะได้ rate การแพร่ของไฮโดรเจนแก๊สหารด้วย rate การแพร่ของฮีเลียมแก๊สคือ อาร์ เอช สอง หารด้วย อาร์ เอช อี เท่ากับ square root เอ็ม เอช อี ส่วนด้วย เอ็ม เอช ห้อยสองนะครับก็คือสลับกันนะครับ rate ของ ไฮโดรเจน mass ไฮโดรเจนมาอยู่ข้างล่าง rate ของฮีเลียมฮีเลียมไปอยู่ข้างบนนะครับก็จะเท่ากับ square root สี่ส่วนสอง นะเพราะว่าฮีเลียมเป็นสี่นะครับแล้วก็ไฮโดรเจนเป็นสองเท่ากับ square root สองหรือเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าการเคลื่อนที่ของไฮโดรเจนแก๊สนั้นเคลื่อนที่เร็วเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เท่า ของฮีเลียม หรืออาจจะแปลว่าฮีเลียมเคลื่อนที่ไปได้หนึ่งร้อยเมตรในเวลาเท่ากันนะครับ ฮีเลียมเคลื่อนที่ไปได้หนึ่งร้อยเมตร ไฮโดรเจนจะเคลื่อนที่ไปได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จุดสี่ เมตรนั่นเองอันนี้ก็คือสิ่งที่พูดความแตกต่างในเรื่องของอัตราการเคลื่อนที่หรืออัตราการแพร่ผ่านของของระหว่างแก๊สสองตัวเราก็สามารถเปรียบเทียบแก๊สทั้งสองตัวเนี่ยแบบนี้ได้นะว่าอะไรเคลื่อนที่เร็วกว่าอะไรโดยดูจาก mass เป็นหลักอันนี้ก็คือข้อสรุปนะครับนั่นคือแก๊สไฮโดรเจนแพร่ผ่านได้เร็วกว่าแก๊สฮีเลียม หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เท่านะครับซึ่งโดยในทางปฏิบัติแล้วเราก็สามารถจะเอาเรื่องการแพร่ผ่านเนี่ยไปอธิบายอย่างอื่นเรื่องการแพร่อย่างอื่นได้เช่นแก๊สตัวเล็กนั้นเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแก๊สตัวใหญ่นะครับดังนั้นถ้าหากมีมีจุดกำเนิดแก๊สนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งกับจุดกำเนิดแก๊สตำแหน่งที่สองแล้วแก๊สสองตัวนี้มีขนาดไม่เท่ากันแก๊สเนี่ยมันจะวิ่งแพร่ไปถึงปลายทางตัวไหนจะแพร่ได้เร็วกว่าตัวไหนจะแพร่ได้ช้ากว่า เป็นต้นนะครับก็ใช้อธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ได้นะครับหรือ แก๊ส เปรียบเทียบออกซิเจนไนโตรเจน อาร์กอน ไฮโดรเจนนะครับว่าจะเคลื่อนที่ไป ตัวไหนเนี่ยถ้ามีคนยืนอยู่แล้วปล่อยให้แก๊สเหล่านี้แพร่ออกไป ที่เป้าหมายเนี่ยจะได้กลิ่นแก๊สตัวไหนก่อน หลังเรียงลำดับกันอย่างไรก็สามารถพิจารณาได้จากมวลโมเลกุลเหล่านี้เนื้อหาของบทแก๊สนะครับก็ในวันนี้นะครับเราก็พูดถึงเรื่องของกฎของชาลส์นะครับที่พูดถึงเรื่องของอุณหภูมินะเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นปริมาตรก็จะ เพิ่มขึ้นนะครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเราก็พูดถึงกฎรวมแก๊สใช่ไหมครับกฎรวมแก๊สที่สามารถใช้อุณหภูมิความดันแล้วก็ปริมาตรในการคำนวณเปลี่ยนสภาวะที่หนึ่งกับสภาวะที่สอง นะครับแล้วก็เราพูดถึงกฎ ideal gas คือกฎแก๊สอุดมคติเมื่อเรารู้ P รู้ V รู้ R รู้ N เราสามารถคำนวณหา T ได้ หรือในทางกลับกันถ้าเรารู้พารามิเตอร์สามตัวเราก็รู้ค่าคงที่ของแก๊สเราก็สามารถหาพารามิเตอร์ตัวที่สี่ได้นั่นเองโดยใช้สูตรในความสัมพันธ์ก็คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะครับก็สามารถจะคำนวณสมบัติของแก๊สที่สภาวะต่างๆได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็คุยกันเรื่องกฎการแพร่ของเกรแฮมซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับกฎการแพร่กฎกฎการแพร่ผ่านของเกรแฮมซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับกฎการแพร่ธรรมดาได้นะครับโดย R หรืออัตราการแพร่ผ่านจะแปรผกผันกับหนึ่งส่วน square root m นะครับหรือสามารถลดลดลดรูปเหลือเป็น อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ square root เอ็ม สอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง ได้นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของ บทของแก๊สนะครับก็หวังว่าจะ ได้ความรู้ได้ประโยชน์จากการเรียนของบทเรื่องแก๊สไปนะครับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ